สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดูสิค่ะ นี่น้องน่ารักไหม น้องน่ารักเนาะอะมารีวิวภาคสอง <laughs> ภาคสองเราเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี้เลยเราถ่ายทอดสดนะคะ ถ่ายทอดสดเนาะ ถ้าอยากให้เรากินอะไรนะคะ อยากให้ทำอะไรแบบพิเศษพิเศษ ก็กดติดตามเรามานะ ให้ถึงตอนนี้ขอให้ถึง101ก่อน นั่นก็10 คนก็ได้อะ10 คนนะ10 คนเราก็จะยอมกิน บ๊วย10 เม็ด อะ10 เม็ดนะคะ กินบ๊วย10 เม็ดปกติเราไม่ได้กินครบ10 เม็ดนะ เรากินประมาณห้าหกเจ็ดมั้งใช่ไหม เราลงคลิปไปเมื่อวานนะคะ ช็อกโกแลตนะคะนี่ช็อกโกแลตน้องก็จะเป็นน้องประมาณนี้40 บาทนะคะนี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้ เราแกะน้องให้ดูเลยอันนี้ทุกคนสงสัยว่านี้มีทำไม มีไว้ทำไม เมื่อเราแกะแบบนี้ ใช่ไหมคะ แกะแบบนี้เหมือนกันเนาะ ไม่ใช่นะ เขาให้เราดึงแบบนี้ ดึงจับตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง ดึงเลย นี่ ดึงให้ถูกทางนะ แล้วมันก็จะเป็น น้องก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วน้องก็สามารถกินแบบครึ่งๆได้เลย แบบไม่ต้องเลอะมือค่ะ น้องหาว่าน้องอะไรมีอะไรไหมไม่มีค่ะ แค่ว่างเปล่า แล้วก็ ลองด้วย ก็ใครก็หาแต่ครีมนมเลยนะคะ ส่วนเราไม่กินครีมนมนะคะ เพราะดอกครีมนมมันมีด้วยค่ะ ส่วนเราไม่กินนะคะ ส่วนกินก็ชีสเนาะ ชีส อร่อยมากเลยนะคะผม อืม สรุปว่าเราจะถอดเสื้อใช่ไหมครับผม อดร้อนลม แต่แป๊บนึงนะคะ เอากินน้ำนี้นะ ถ้าขอเราโฆษณาให้นะ <laughs> ขอ ยันเฮวิตามินนะคะ water เนาะเพื่อสุขภาพนะคะน้ำ <coughs> อันนี้คือแบบน้ำกรอกเลยนะ คือเรากินน้ำแบบไม่ของเราเอง เรากินน้ำแบบน้ำของมันจริงแล้ว